สวัสดีค่ะทุกคนออนแอน Jindapa T. ไตรพิษรหัส ศูนย์สองสอง การศึกษาปฐมวัยนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคในการจำคำศัพท์ด้วยวิธีการร้องเพลงกันค่ะ แล้วข้อดีในการจำคำศัพท์แบบร้องเพลงนะคะ คือจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกสนุก และก็จำง่ายกว่าการอ่านหนังสือด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ทำให้เราเบื่อหรือง่วง เนื่องจากทำนองที่เรานำมาใส่ในคำศัพท์นั่นเองค่ะ ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าเป็นยังไง เราไปดูกันเลย เราจะยกตัวอย่างคำศัพท์มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ นั่นก็คือคำว่าฟังนั่นเองค่ะ และในคำศัพท์คำว่าฟังเนี่ย ในคำศัพท์ภาษาอังกฤษมีอยู่ สี่คำค่ะ นั่นก็คือคำว่า hear listen to concentrate on focus on ค่ะ ซึ่งคำว่า hear นะคะ ที่แปลว่าฟังผ่านๆคำว่า listen ก็ต้องมากับ to นะคะ และคำว่า concentrate กับ focus ที่แปลว่าฟังอย่างตั้งใจทั้งคู่เนี่ย ต้องมี on ตามหลังเสมอค่ะ หลักการจำง่ายๆ ให้ร้องเพลงตามเรานะคะ แต่ก่อนจะไปร้องเพลงมาพูดตามเราก่อนหนึ่งรอบค่ะ สาม สี่ I hear ได้ยินผ่านหู I listen to ฟังดูหลงไหล concentrate ฟังอย่างตั้งใจ อย่าวอกแวกไปต้อง focus on เอาละค่ะทุกคนเรามาร้องเพลงแล้วก็ทำท่าทางไปพร้อมกันนะคะ สาม สี่ I hear ได้ยินผ่านหู I listen to ฟังดูหลงไหล concentrate ฟังอย่างตั้งใจ อย่าวอกแวกไปต้อง focus on สาม สี่ I hear ได้ยินผ่านหู I listen to ฟังดูหลงไหล concentrate ฟังอย่างตั้งใจ อย่าวอกแวกไปต้อง focus on ว้าว เก่งมากๆเลยค่ะทุกคน ถ้าอย่างนั้นเราไปรู้จักเทคนิคอื่นๆในการจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันต่อเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สุดารัตน์ศูนย์สองสามชื่อเล่นชื่อปื้มนะคะ วันนี้ปื้มนะคะจะมาแชร์เทคนิควิธีการจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ ที่จะนำไปสอบ แกด ไอเอล โทเฟล แล้วก็ TOEIC ค่ะ หรือว่าจะนำคำศัพท์นะคะ ไปใช้เพื่อสื่อสารเป็นวิธีง่ายๆทำได้แน่นอนค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เริ่มต้นเนี่ยไม่ต้องจำเยอะค่ะจำเพียงแค่วันละแปดถึงสิบคำเนี่ยกำลังดีค่ะ หลายคนนะคะคิดว่าการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนั้นจะต้องท่องจำเยอะๆค่ะ แต่ว่าสมองเราอ่ะขี้เกียจค่ะ เราเพียงเราเพียงแค่ต้องการความสม่ำเสมอค่ะ เพราะว่าการที่เราท่องจำเยอะๆเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่ายากเบื่ออึดอัดค่ะจน สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็จะอยู่ในคำข้อที่สองนะคะไฮไลท์คำที่เราเนี่ยคิดว่าเรารู้แล้วแน่นอนค่ะ สมมตินะคะเรามีคำศัพท์ TOEIC ง่ายๆสักหนึ่งร้อยคำค่ะ เป็นคำที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยมาทำการคิดว่าคำไหนรู้ชัวร์ไม่ต้องท่องนะคะ โดยเราจะแบ่งไฮไลท์เป็นทั้งหมดสามสีค่ะ สีแรกนะคะก็คือรู้แล้วแน่นอน สีที่สองนะคะคุ้นๆส่วนสีที่สามนะคะ ไม่เคยเห็นเห็นเป็นครั้งแรกค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยลดการทำงานของสมองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ดึงตัวที่ต่างไม่เข้าพวกออกมาค่ะคำที่สะกดแปลกๆคำที่ยาวเป็นพิเศษออกเสียงประหลาดประหลาดค่ะ เช่นคำว่า ado a d o เพราะว่ามีการสะกดที่แปลกและสั้นค่ะ ความหมายนะคะ จะแปลว่าความสับสนวุ่นวายนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เชื่อมโยงจากสิ่งที่เรารู้ค่ะ วิธีนี้นะคะจะง่ายต่อการเข้าใจของเราค่ะ แล้วก็การจดจำของเราด้วยค่ะ เช่นนะคะ water I'm drinking water ข้อที่ห้านะคะ vocab test ค่ะ หาแบบฝึกหัดให้ตัวเองได้ทดสอบทดลองทำคำศัพท์บ่อยๆค่ะ จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยจำคำศัพท์นั้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จำได้แม่นยำมากขึ้นด้วยค่ะ ข้อที่หกนะคะจำคำศัพท์แบบเสียงคล้ายกันค่ะ จะมีหลายคำเลยค่ะที่ออกเสียงเหมือนกันหรือคล้ายกัน ถ้าในภาษาไทยนะคะ เราจะเรียกคำศัพท์เหล่านั้นว่าเป็นคำพ้องเสียงค่ะ แต่ถ้าเกิดในภาษาอังกฤษนะคะ เราจะเรียกคำเหล่านี้ว่า homophone ตัวอย่างง่ายๆนะคะ เช่นคำว่า sea ที่แปลว่าทะเลค่ะ กับคำว่า see ที่แปลว่าเห็นค่ะนอกจากจะได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็วิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยเรียนรู้การออกเสียงคำที่ถูกต้องด้วยค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะจำคำศัพท์แบบใช้ทุกวันค่ะ การท่องจำอย่างเดียวนะคะ อาจไม่ได้ผลเท่าไหร่ใช่ไหมคะ งั้นเราต้องใช้คำศัพท์ที่เราต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ เช่น มีบทสนทนากับเพื่อนเป็นภาษาอังกฤษ เรียกแทนสิ่งของต่างๆ ในชีวิตประจำวันเป็นคำภาษาอังกฤษค่ะ หรืออ่านหนังสือ ดูทีวี ดูซีรีส์ ดูหนังเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ ทบทวนคำศัพท์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องของกฎ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไหมคะว่าสมองของคนเรานะจะจดจำได้ดีในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกของการเจอสิ่งต่างๆค่ะ เมื่อเราจำคำศัพท์เหล่านั้นแล้ว และนำกลับมาทบทวนอีกครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สมองของเราก็จะเริ่มจดจำและเมื่อเรานำกลับมาทำอย่างต่อเนื่อง เช่น สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง เดือนละหนึ่งครั้ง เราก็จะจดจำคำศัพท์ภาษาอังกฤษนั้นได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่เก้านะคะทำสมุดบันทึกคำศัพท์ให้โดดเด่นค่ะ บางคนก็สามารถจดจำได้ง่ายขึ้นเมื่อได้เห็นบ่อยๆนะ เพราะฉะนั้นการเขียนคำศัพท์ลงไปในสมุดพกติดตัว จึงเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดค่ะ เมื่อเห็นคำศัพท์ที่น่าสนใจ เพียงแค่เขียนคำศัพท์นั้นลงไป ชนิดของคำ ความหมาย รูปภาพประกอบ แค่นี้นะคะ สมองก็พัฒนาการการจดจำได้มากขึ้นแล้วค่ะ ข้อที่ เก้า นะคะทำสมุดบันทึกคำศัพท์ให้โดดเด่นค่ะ บางคนก็สามารถจดจำได้ง่ายขึ้นเมื่อได้เห็นบ่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนคำศัพท์ลงไปในสมุดพกติดตัว จึงเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุดค่ะ เมื่อเห็นคำศัพท์ที่น่าสนใจ เพียงแค่เขียนคำศัพท์นั้นลงไป ชนิดของคำ ความหมาย รูปภาพประกอบ แค่นี้นะคะ สมองก็พัฒนาการการจดจำได้มากขึ้นแล้วค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ คือข้อที่ สิบ ค่ะ ข้อที่ สิบ นะคะก็คือสนุกด้วยการเล่นเกมคำศัพท์บ่อยๆ ค่ะ ทุกคนสามารถพัฒนาทักษะการจำและเพิ่มพูนคำศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่ๆ ได้ง่าย โดยการเล่นเกมคำศัพท์ต่างๆนะคะ เช่น เกมปริศนาคำศัพท์ การต่อคำนั่นเองค่ะ บ้างค่ะทุกคนเป็นสิบวิธีที่ปลื้มนะคะ อยากจะแชร์ให้ทุกคนเนี่ยนำไปปรับใช้กันค่ะ แต่ว่าแต่ละบุคคลเนี่ยก็จะมีสไตล์การเรียนรู้ที่แตกต่างกันไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราควรหาวิธีการจำอุปกรณ์ตัวช่วย แล้วก็แบบฝึกหัดที่เหมาะสมกับตัวทุกคนมากที่สุดนะคะ แต่ปลื้มเนี่ยเชื่อนะคะว่าทั้ง สิบ ข้อนี้เนี่ยอาจจะมีหลาย ๆ ข้อที่ตรงกับสไตล์ทุกคนบ้างนะคะ แล้วก็ทำให้การเรียนรู้คำศัพท์เพื่อนำไปใช้สอบเนี่ยได้ง่ายขึ้น แล้วก็สนุกมากขึ้นค่ะ ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปภาวรินทร์ จันทร์ขาว วันนี้ดิฉันก็จะมาพูดถึงเรื่องคำศัพท์ที่มักจะเจอในข้อสอบ TOEIC ค่ะ TOEIC คือคำที่ย่อมาจาก Test of English for International Communication เป็นข้อสอบเพื่อวัดระดับการเรียนภาษาอังกฤษ เพื่อทำให้ผู้เรียนทราบว่าตัวเองเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษได้ดีมากน้อยเพียงใด เพื่อมีเป้าหมายและปรับปรุงการเรียนของตนเองให้ดีขึ้นค่ะ ค่ะ ซึ่งคำศัพท์ส่วนใหญ่ที่เรามักจะเจอใน TOEIC นะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เป็นชนิดของคำกริยาค่ะ หรือว่า verb แล้วก็คำคุณศัพท์หรือว่า adjective ค่ะ ซึ่งการที่เรารู้ความหมายของคำ แล้วก็รู้ว่าคำศัพท์คำนั้นเป็นชนิดคำอะไรเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะ เพราะจะช่วยให้เราทำข้อสอบได้เร็วมากขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลาในการทำ part ต่อๆไป ทำให้เราสามารถทำข้อสอบได้ครบทั้ง สองร้อย ข้อภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีค่ะ และการจำคำศัพท์ได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ แต่สำหรับประเทศไทยที่ไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาแม่ หรือว่าใช้เป็นภาษาหลักเนี่ย อาจจะทำให้บางครั้งเราก็เกิดหลงลืมความหมายของคำ หรือว่าลืมไปว่าคำชนิดนี้เป็นคำชนิดไหน วันนี้ดิฉันก็จะมานำเสนอวิธีการสังเกตคำศัพท์ค่ะว่าคำศัพท์ชนิดนั้นเป็นคำชนิดไหน มีการสังเกตอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย รูปของคำชนิดต่างๆ เราสามารถดูได้ว่าคำศัพท์แต่ละคำเป็นคำชนิดไหน ได้จากการสังเกต suffix ซึ่งเป็นส่วนประกอบหลังคำหลักที่สามารถกำหนดชนิดของคำได้ โดย suffix ที่สำคัญมีดังต่อไปนี้ Noun หรือคำนาม suffix ของ noun คือคำที่ลงท้ายด้วย acy al ance ence dom ity ness ship และ tion คำที่ลงท้ายด้วย suffix เหล่านี้ จะเป็นคำของคำนาม หรือ noun คำชนิดที่สอง verb หรือคำกริยา suffix ของ verb คือคำที่ลงท้ายด้วย ate en ify และ ize คำที่ลงท้ายด้วย suffix เหล่านี้ คือคำกริยาหรือ verb และคำชนิดสุดท้าย คือคำคุณศัพท์หรือ adjective ข้อสังเกตของ adjective ก็คือ คำที่ลงท้ายด้วย able ible al ful ic ious ous ish ive และ less คำที่ลงท้ายด้วย suffix เหล่านี้ คือคำคุณศัพท์ หรือ adjective
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปนัดดาบุญครองนะคะ วันนี้ดิฉันก็มีคำศัพท์ที่อยู่ในหมวดของคำนาม และก็สามารถพบเจอได้บ่อยในข้อสอบ TOEIC ค่ะ วันนี้ดิฉันก็มีคำศัพท์มาฝากทั้งหมด สิบห้า คำค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ Number one applicant ผู้สมัคร Two address ที่อยู่ Three airport สนามบิน Four argument ข้อโต้แย้ง
Five. Benefit ประโยชน์ ผลประโยชน์ Six. Boss เจ้านาย Seven. Calendar ปฏิทิน Eight. Champion ผู้ชนะเลิศ แชมป์ Nine. Determination ความมุ่งมั่น Ten. Dictionary พจนานุกรม Eleven. Exchange rate อัตราแลกเปลี่ยน Twelve. Exit ทางออก Thirteen. Experience ประสบการณ์ Fourteen. Meaning ความหมาย Fifteen. Reflection การสะท้อนกลับ
สวัสดีค่ะ ชื่อบิวขัตติยาเลิศจินดานะคะ วันนี้นะคะบิวมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดของคำกริยาหรือว่า verb เนี่ยที่เราสามารถพบเห็นได้บ่อยๆในการสอบข้อสอบ TOEIC นะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะคำศัพท์ที่บิวจะมานำเสนอในวันนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบห้า คำด้วยกันค่ะ พร้อมแล้วเราไปดูที่คำที่หนึ่งกันเลยค่ะ
คำที่หนึ่ง Collaborate ร่วมมือหรือทำร่วมกันค่ะ คำที่สอง Conduct จัดการหรือควบคุมค่ะ คำที่สาม Convince โน้มน้าวหรือชักจูงค่ะ คำที่สี่ Demonstrate อธิบาย สาธิต และแสดงให้เห็นค่ะ คำที่ห้า Disturb รบกวน คำที่หก Estimate ประมาณ คำที่เจ็ด Exclude ไม่รวม แยกออก คำที่แปด Identify ระบุ คำที่เก้า observe สังเกต คำที่สิบ oversee ตรวจสอบ ดูแล คำที่สิบเอ็ด permit อนุญาต คำที่สิบสอง persuade ชักชวนหรือชักจูง คำที่สิบสาม renovate ปรับปรุงหรือซ่อมแซม คำที่สิบสี่ terminate สิ้นสุดหรือยุติ และคำสุดท้ายคำที่สิบห้า undertake รับผิดชอบหรือรับภาระ
Hello everyone, my name is Yada Homkhajon. My nickname is Dear. I student I D zero one eight, class A one, Early Childhood Education, Services University. คำศัพท์ adverb ใน TOEIC แรก up ขึ้นอยู่เหนือตรง คำที่สอง so ดังนั้น มาก คำที่สาม back แปลว่ากลับหรือถอยหลัง ต่อมา even แปลว่าแม้แต่ very แปลว่ามาก only แปลว่าเท่านั้นแค่ คำต่อไป well แปลว่าดี ต่อไป here แปลว่าที่นี่ ต่อมา also แปลว่าด้วยเช่นเดียวกัน out แปลว่าออกหรือข้างนอก just เดี๋ยวนี้เพียงแต่ now เดี๋ยวนี้ขณะนี้ how แปลว่าอย่างไรเพียงใด then แปลว่าเวลานั้นถัดมา more แปลว่ามากกว่า ทั้งหมดนี้เป็นคำศัพท์ใน adverb ที่จะเจอบ่อยใน TOEIC อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ
Hi guys, I am กมลณัฐ วันทา วันนี้เราจะมาดูคำ adjective ที่เจอบ่อยใน TOEIC เราจะยกตัวอย่าง สิบห้า คำ ไปดูกันเลย Annual ประจำปี Beneficial เป็นประโยชน์ หรือเป็นผลดี Confidential ความลับ Durable ทนทาน Eager กระตือรือร้น Fragile เปราะบาง Harmful เป็นอันตราย Impressive น่าประทับใจ Legal ถูกกฎหมาย Memorable น่าจดจำ Noticeable ที่สังเกตเห็นได้ Obsolete ล้าสมัย Patient อดทน Qualified มีคุณสมบัติเหมาะสม Renowned มีชื่อเสียง